สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าถึงระบบควบคุมการจ่ายไฟฟ้าของหอพักเราให้ฟังกันนะคะ เหตุเกิดจากลูกค้าไลน์มาถามว่าตอนนี้ไฟที่หอดับเหรอคะ เราก็รีบตอบกลับไปว่าเปล่าจ้า ไฟไม่ดับไฟมาปกติดีนะคะ เอ้า แล้วทำไมไฟห้องหนูไม่มีล่ะคะ เอ อันนี้พี่ก็ไม่รู้ไหมคะ ใช่ค่ะ ประโยคนั้นเราต้องเก็บไว้ลึกสุดใจเลยนะคะ ตอบลูกค้าไปแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ เป็นเจ้าของหอถึงไม่รู้ก็ต้องรู้นะคะ สิ่งที่พิมพ์ตอบไปได้ก็คือ เดี๋ยวพี่จะรีบขึ้นไปเช็คไฟให้เลยจ้า เราก็กดเข้าไป โอเค เยี่ยม แล้วก็หมุน เอาให้แน่นๆเลยนะคะ เย้ ไฟมาแล้วจ้าทุกคน พบกับทำไปสไตล์ฉัน Channel ก่อนอื่นจะขอเล่าถึงระบบควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้าของหอพักเราให้ฟังกัน ขอออกตัวก่อนนะคะว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบไฟฟ้า แต่จะเล่าให้ฟังในฐานะผู้ใช้ไฟที่ควรจะรู้เฉพาะในขอบเขตที่ควรต้องรู้ เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นค่ะ หม้อแปลงไฟฟ้าของที่หอขนาด 315 kVA ไฟ 3 เฟส 50 เฮิรตซ์ ระบบไฟฟ้าเข้า 22,000 โวลต์ ระบบไฟฟ้าออก 400/230 โวลต์ ถามว่าสเปคหม้อแปลงเหล่านี้มายังไง ก็มาจากการคำนวณค่าโหลดการใช้ไฟของหอพักเราทั้งอาคาร โดยวิศวกรผู้รับเหมาเขาได้คำนวณเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หลักการจ่ายกระแสไฟจากการไฟฟ้าเข้าสู่ห้องพักต่างๆ จะขออธิบายให้ฟังง่ายๆ ในลักษณะของเส้นทางการไหลของกระแสไฟ มาฟังกันเลยนะคะ โดยกระแสไฟแรงสูงที่วิ่งมาจากการไฟฟ้าเนี่ยจะถูกแปลงมาเป็นไฟฟ้าแรงต่ำเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของอุปกรณ์ไฟฟ้าในห้องพัก โดยผ่านหม้อแปลงไฟฟ้านั่นเองค่ะ เมื่อแปลงออกมาเป็นไฟฟ้าแรงต่ำแล้ว ก็จะไหลเข้าสู่ตู้ไฟฟ้า control หรือตู้ MDB ตู้นี้นะคะก็จะเป็นแผงไฟแรกที่รับไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาในตัวอาคาร ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตู้นี้ก็ต้องอยู่ในเฉพาะห้องไฟที่มีกุญแจปิดมิดชิดไม่ให้คนนอกเข้ามาวุ่นวายได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าตู้ MDB เนี่ยจะจ่ายไฟไปไหนได้บ้างนะคะ นี่เลยจ้า มีตัว main cutout นะคะ คอยควบคุมการจ่ายไฟให้ห้องพักชั้นต่างๆ ตั้งแต่ชั้นที่ 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และชั้น 4 หอพักเรามี 4 ชั้นนะคะ มีคัทเอาท์ควบคุมตัวปั๊มล่าง ซึ่งเรียกว่า transfer pump และปั๊มบนซึ่งเรียกว่า booster pump กันด้วยนะคะ ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยตู้ MDB ก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมไฟทั้งหมดของหอพักเรานั่นเองจ้า กระแสไฟจากตู้ MDB จะถูกจ่ายขึ้นไปบนอาคารในแต่ละชั้น เข้าสู่ตู้เมนไฟฟ้าย่อย หรือที่เราเรียกว่าตู้ load center นะคะ ซึ่งจะติดตั้งอยู่ในทุกๆชั้น มีหน้าที่ในการควบคุมไฟในตู้ Consumer Unit ที่ติดตั้งอยู่ในแต่ละห้อง หน้าตาก็ตามนี้เลยจ้า เปิดออกมาก็จะมี main breaker คุมไฟของชั้นอยู่ และจะมีเบรกเกอร์ย่อยปล่อยไฟเข้าสู่ห้องต่างๆในชั้นนี้นะคะ ยังไม่จบนะคะ กระแสไฟออกจากตู้ load center แล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่ตู้ไฟฟ้าย่อย หรือที่เรียกว่าตู้ Consumer Unit ที่ติดตั้งอยู่ในแต่ละห้องนั่นเองค่ะ ตู้ Consumer Unit ในแต่ละห้อง ภายในก็จะมี Main Circuit Breaker คอยคุมไฟทั้งห้อง แล้วก็จะมี Circuit Breaker ย่อย ควบคุมไฟฟ้าแต่ละวงจรทั้งห้องด้วยนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปวงจรไฟฟ้าในห้องพักหนึ่งห้องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 4 วงจรนะคะ ก็คือ 1 วงจรแสงสว่าง คือพวกไฟฟ้าแสงสว่างภายในห้องพัก 2 วงจรเต้ารับไฟฟ้า ก็พวกเต้าเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ และ 3 วงจรเครื่องปรับอากาศ สุดท้ายคือ 4 วงจรเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ โดย Circuit Breaker ที่คุมกระแสไฟแต่ละวงจรนั้น ช่างก็จะคำนวณค่าโหลดไฟที่เหมาะสมมาให้แล้วนะคะ เช่น วงจรแสงสว่างเนี่ยมีค่าเท่ากับ 10 แอมแปร์ เครื่องทำน้ำอุ่น 20 แอมแปร์เป็นต้นนะคะ เฮ้ย เป็นไงบ้างคะ ระบบไฟฟ้าของหอพักเรา นี่เอาที่เฉพาะควรต้องรู้ในฐานะผู้ใช้ไฟเท่านั้นนะคะ เกริ่นนำมายาวมากกว่าจะกลับมาเข้าประเด็นการแก้ปัญหาไฟฟ้าในห้องลูกค้าดับ กรณีที่ดับเพียงห้องเดียวแต่ห้องข้างเคียงไม่ดับกันนะคะ จากประสบการณ์ที่เจอมา ย้ำนะคะว่าจากประสบการณ์เฉพาะที่เราเจอมากับหอพักของเรา ก็จะมีสาเหตุหลักๆอยู่ 2 สาเหตุก็คือ 1. อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของลูกค้ามีความชำรุด และ 2 ลูกเซอร์กิตเบรกเกอร์เสียนะคะ มาเริ่มที่ข้อ 1 อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดกันก่อนนะคะ โดยเฉพาะตรงขั้วสายไฟอาจจะมีรอยขาดทำให้ไฟรั่ว ที่เจอบ่อยๆก็ไดร์เป่าผม กระติกน้ำร้อน พัดลม เตารีด หรือปลั๊กพ่วงเป็นต้นนะคะ หากมีไฟรั่วลูก circuit ย่อยก็จะตัด หรือที่ภาษาช่างเรียกกันว่าทริป อาการคือคัตเอาท์ circuit วงจรเต้ารับไฟฟ้ามันก็จะเด้งลงนะคะ เพื่อเป็นการตัดไฟ บางกรณีลูก circuit ย่อยไม่ทริปนะคะ แต่ตัวที่ทริปกลับเป็นตัว main circuit หรือหากสำรวจแล้วไฟดับแต่ circuit breaker ในตู้ Consumer Unit ทั้งตัว circuit ย่อยและตัว main circuit เนี่ยไม่ทริปสักตัวหนึ่งนะคะ ก็ให้ไปเปิดดู circuit breaker ที่อยู่ในตู้ load control ของแต่ละชั้นนะคะ นี่ไงคะ มันดันมาทริปตรงนี้จริงๆด้วยค่ะ หากเจอเหตุการณ์ไฟดับและลูก circuit breaker ที่ใดที่หนึ่งเด้งตัดไฟแบบนี้นะคะ เราก็แก้ปัญหาโดยการยกคัตเอาท์ circuit breaker ลูกที่ทริปขึ้น หรือโยกกลับไปที่เดิมนั่นเองค่ะ เท่านี้ไฟที่ดับในห้องก็จะกลับมาใช้ได้ตามปกติเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดหรือมีไฟรั่ว ซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้ไฟดับนั้น ก็ควรนำไปซ่อมหรือเลิกใช้ไปเลยก็ได้ค่ะ ไปต่อกับสาเหตุไฟดับข้อ 2 กันเลยนะคะ สาเหตุข้อ 2 เนี่ยมันก็จะจับไม่ได้คาหนังคาเขา ก็คือไม่ใช่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุด แต่อยู่ดีๆไฟในห้องก็ดับ หรือเสียบปลั๊กไฟไม่เข้าด้วยนะคะ แถมลูก circuit ทั้งลูกย่อยและลูก main เนี่ยก็ไม่ทริปลง หากเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้สันนิษฐานว่าลูก circuit เสื่อมจ้า ต้องเปลี่ยนลูก circuit ใหม่นะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาหากไฟแสงสว่างไม่ติด แต่อย่างอื่นไฟมาหมดเลยเนี่ยก็แสดงว่าลูกเซอร์กิตเบรกเกอร์ย่อยเฉพาะวงจรแสงสว่างเนี่ยมันเสีย เราก็จะเปลี่ยนเฉพาะลูก circuit นี้นะคะ หรือทำนองเดียวกันปลั๊กเสียบแล้วไม่มีไฟแต่จุดอื่นไฟมาหมดเลย ก็สันนิษฐานว่าลูก circuit ย่อยของวงจรเต้ารับเนี่ยมันเสีย เราก็จะเปลี่ยนเฉพาะลูกนี้นะคะ เช่นกันค่ะ นั่นคือขั้นพื้นฐานมันก็จะมีที่ Advanced ขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือไฟในห้องดับหมด แต่ไม่มีลูก circuit ไหนเลยที่ทริปหากเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ให้สันนิษฐานว่าลูก main circuit เสื่อมหรือเสียแน่ๆเลยจ้า เราก็จะต้องจัดการเปลี่ยนลูก main circuit กันนะคะ ใช่ค่ะ กรณีไฟดับของห้องลูกค้าที่แจ้งมาสถานการณ์ปัญหาเข้าข่ายสาเหตุข้อที่ 2 คือไฟดับทั้งห้อง แต่ไม่มีลูกเซอร์กิตเบรกเกอร์ทั้งในตู้ Consumer Unit ที่อยู่ในห้อง หรือแม้แต่เบรกเกอร์ที่อยู่ในตู้ Load Center ข้างนอกเนี่ยมันทริปหรือมันตัดไฟเลยนะคะ เราก็เลยลองโยกหรือสับตัว Main Circuit Breaker ในตู้ Consumer Unit ขึ้นลง ปรากฏว่าไฟมาทุกวงจรเลยจ้า โทรปรึกษาไป 2 ช่าง ลงความเห็นตรงกันว่าตัว Main Circuit Breaker เนี่ยมันเริ่มเสื่อมหรือมันเสียนะคะ ให้เปลี่ยนใหม่เลย วันนี้เราก็เลยจะมาบอกวิธีการเปลี่ยน Circuit Breaker ตามมาดูกันนะคะ เปลี่ยนเองได้ง่ายๆด้วย 6 ขั้นตอนนะคะ 1. เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราต้องออกไปสับลูก Circuit Breaker ที่อยู่ในตู้ Load Center ข้างนอกก่อนนะคะ เพื่อเป็นการตัดกระแสไฟที่เข้าห้องนี้ 2. ใช้ไขควงหมุนน็อตที่ยึดฝาครอบออกมี 2 ตำแหน่งนะคะ ดูดีๆนะคะ 3. เราจะเปลี่ยนลูก main circuit ก็ต้องถอดสายไฟที่เชื่อมเข้าลูก main circuit ออกก่อนนะคะ มีสายไฟ 2 เส้น สีขาวกับสีเหลือง จำตำแหน่งสายไฟแต่ละสีให้แม่นยำกันด้วยนะคะ
จำให้ดีนะคะ ขาว เดี๋ยวเราจะใส่ใหม่เนาะ แล้วก็เหลือง
4. ดึงตัว main circuit ออกมาเลยนะคะ ดึงง่ายมากค่ะ เพราะข้างหลังมันเป็นแค่สลักขาหนีบ
ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้
แล้วเอา main circuit ลูกใหม่ที่สเปคเดิมเนี่ยมาเปลี่ยน
เราจะเอานี้เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ และอันนี้ก็คือดันลงใส่
โดยจัดการดันขาหนีบกลับเข้าที่เดิมนะคะ
แล้วเราก็
ตรงนี้ก็จะยากหน่อยออกแรงกันหน่อยนะคะ
กดเข้าไป
5. ต่อสายไฟแต่ละสีในตำแหน่งเดิมเลยค่ะ และปิดฝาครอบ โดยให้ตัวสปริงเนี่ยแตะกับหัวน็อตแต่ละลูก
เอาให้ตัวสปริงนี้นะคะ
circuit นะคะ
หัวน็อต เดี๋ยวเราไป
และ 6 นะคะ ออกไปโยกเซอร์กิตเบรกเกอร์ของห้องนี้ในตู้ load center เพื่อจ่ายกระแสไฟเข้าห้องค่ะ
แล้วเราก็จะเปิด
เห็นไหมแค่ 6 ขั้นตอนง่ายๆ
เย้ ไฟมาแล้วจ้าทุกคน
ค่ะ และก่อนจะจบคลิปนะคะ จะขอสรุปแนวทางการแก้ปัญหากรณีไฟห้องลูกค้าดับเพียงห้องเดียวให้ฟังกันชัดๆอีกรอบหนึ่ง โดยหลักๆ ให้ทำการสำรวจ 2 ข้อก็คือ 1. มีลูกเซอร์กิตเบรกเกอร์ไม่ว่าจะลูก circuit ย่อยหรือ main circuit ในตู้ Consumer Unit ในห้องทริปลงหรือไม่นะคะ หากไม่มีเนี่ยให้วิ่งออกมาดูที่ตู้ load center เช็คดูว่าลูกเซอร์กิตเบรกเกอร์ห้องนั้นทริปไหมกรณีนี้ถ้ามีไม่ว่าจะลูกเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ไหนมันทริปลงนะคะ ให้แก้ปัญหาได้ง่ายๆ ก็คือให้ยกคัทเอาท์เซอร์กิตเบรกเกอร์นั้นขึ้น เท่านี้ไฟก็จะมาแล้วจ้า หรือ 2 เมื่อไฟดับแต่ไม่มีเซอร์กิตเบรกเกอร์ลูกไหนเลยที่ทริป ไม่ว่าจะลูก circuit ในตู้ Consumer Unit หรือในตู้ Load Center ก็ให้สันนิษฐานเลยนะคะว่าลูก circuit เสียจ้า แต่จะ circuit ลูกย่อยหรือตัว main ก็มาวินิจฉัยกันอีกรอบนะคะ ถ้าไฟไม่มาเพียงบางจุดในห้องเนี่ย คือไม่ได้ดับทั้งห้อง ก็ให้ดูว่า circuit วงจรไหนเสีย ก็เปลี่ยนเฉพาะลูกย่อยของวงจรนั้น แต่หากเซอร์กิตเบรกเกอร์ไม่ทริปสักตัวแถมไฟยังดับทั้งห้อง เหตุการณ์นี้ก็สันนิษฐานเลยนะคะว่าตัว main เซอร์กิตเบรกเกอร์เสียแน่นอนเลยค่ะ ให้เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยเพียง 6 ข้อข้างต้น ทำเองได้ไม่ต้องรอช่างเลยจ้า แล้วพบกันใหม่กับภารกิจหน้าในทำไปสไตล์ฉัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ